ทำนายดวง สิบสอง ปีเกิดประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับผมซินแสน้อยครับ ช่วงนี้ดาวพลังกำลังเปลี่ยนนะครับ ยังไงก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ กับปีเกิดแรกครับ ปีชวดครับ ปีชวดเนี่ยต้องบอกว่าในเดือนนี้นะฮะ มีปัญหาขัดใจมากๆ สิ่งแรกนะครับ การงานการเงินเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาเน้นย้ำฮะว่ายังมีปัญหาจุกจิกกวนใจอยู่นะครับ เป็นเดือนที่ต้องเฝ้าระวังไว้ก่อนนะครับ อาจจะมีการทำงานนะครับ มีข้อผิดพลาดนะครับ ใครที่ทำพวกโรงงานนะครับ ก็ระวังพวกเครื่องจักรนะครับ อาจจะพังได้มีอันตรายได้นะครับ ทำให้ส่งผลต่อลูกค้าเราได้นะครับ ใครที่ทำธุรกิจด้านต่างๆครับ ดูแลผลผลิตหรือโปรดักต์สินค้าของตัวเองให้ดีนะครับ การงานการเงินกว่าจะได้เงินเนี่ย แต่ละอย่างนะครับ รู้สึกว่ามันยากเหลือเกินนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีเรื่องดีๆอยู่ในนั้นนะฮะ ผมแนะนำเลยว่าโดยรวมนะครับ ประเภทธุรกิจนะครับ ให้ชะลอการเติบโตไว้ก่อนนะครับ เรื่องของความรักนะครับ ต้องบอกแบบนี้ฮะ ความรักนะครับ ใครนะฮะ ที่ยังรักกันดีอยู่ ก็ให้ระวังไว้นิดนึงครับ อาจจะมีเรื่องจุกจิกกวนใจ ทำให้ต้องมีปากเสียงกันบ้างนะครับ ฉะนั้นรีบครับ อารมณ์ดีนะครับ ปรับตัวเข้าหากันนะครับ ให้เร็วที่สุดครับ ขอโทษกันนะครับ อย่าให้มันนานครับ เพราะมันเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับ หลับหูหลับตาบ้างอะไรอย่างนี้นะฮะ มันผ่านไปได้แล้วจะดีนะครับ แล้วใครนะครับที่ยังไม่มีแฟน โอเค อันนี้เป็นทางออกที่ดีเหมือนกันครับ คนที่เป็นแม่ม่ายนะครับ คนที่เพิ่งอกหักมา เลิกรามานะครับ หรือได้แฟนต่างชาติเนี่ย กลุ่มนี้นะครับ จะได้ดีมากกว่านะครับ ฉะนั้นจับตาให้ดีครับ ใครคุณเป็นแบบไหนครับ ถ้าอยู่ในกลุ่มนี้นะฮะ บอกเลยว่าดีมากๆเลยครับ ในเรื่องของสุขภาพนะครับ ต้องบอกว่าคนปีชวดต้องระวังมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเข้าสู่พลังแบบนี้นะฮะ จะทำให้คุณอยู่ไม่สุขนะครับ ฉะนั้นเนี่ยคุณนะครับจะมีปัญหานะครับ ไม่ว่าจะเรื่องของเส้นประสาทต่างๆนะครับ การเดินเหินนะครับ ที่เหนื่อยครับ ไม่อยู่กับที่ครับ ระวังเรื่องระบบหายใจเป็นพิเศษไว้ด้วยครับ คุณผู้ชายนะครับ ให้ระวังเกี่ยวกับเอ่อระบบสืบพันธุ์นะฮะ ระบบกระเพาะปัสสาวะทางเดินนะครับ ส่วนคุณผู้หญิงก็เช่นกันนะครับ ให้ระวังตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ เป็นสิ่งที่พลังมันเพ่งเล็งมากๆนะครับ นอกจากนั้นก็เป็นความเครียดอะไรปกตินะครับ ก็หมั่นตรวจสุขภาพนะครับ มีโอกาสครับพบอะไรบางอย่างได้เช่นกันครับ การเสริมดวงนะครับสำหรับของคนปีชวดในช่วงนี้นะครับ ผมนะครับแนะนำให้ทำบุญลงศพนะครับ ณที่ต่างๆ มูลนิธิต่างๆนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่ช่วยเสริมดวงเสริมบุญบารมีให้เจริญก้าวหน้าได้นะครับ ฉะนั้นใครที่ว่างๆก็อย่าลืมไปนะครับ ปีฉลูครับ ปีฉลูต้องบอกว่าการงานการเงินจะมีการเปลี่ยนแปลงไม่อยู่กับที่ครับ ใครทำงานบอกเลยว่าช่วงนี้คุณไม่อยู่กับที่แน่นอนนะครับ เตรียมตัวเดินทางได้เลย มีโอกาสที่จะเปลี่ยนตำแหน่งงานได้เลยนะครับ ทำดีเข้าไว้ ขยันเข้าไว้นะครับ เผื่อฟ้ามีตานะครับ หัวหน้าเห็นนะฮะ ให้คุณเลื่อนขั้นได้ครับ คราวนี้เป็นอีกเดือนหนึ่งที่คุณ ต้องเหนื่อยมากๆกับการงานการเงินที่เหมือนอยู่ดีๆเงินเนี่ยที่เก็บเอาไว้นะฮะเราจะไม่ใช้มันแล้วนะต้องใช้จ่ายออกมาเหือดแห้งหายไปหมดเลยนะครับค่อยๆคิดนะฮะอย่าเพิ่งลงทุนนะครับไม่แนะนำเช่นกันให้การลงทุนเนี่ยทิ้งไว้ก่อนนะฮะเพราะว่าคุณจะมีรายจ่ายอะไรเต็มไปหมดฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณจะเสียเงินอยู่แล้วนะครับลองคิดง่ายๆฮะหาวิธีแก้โดยการซื้อบางสิ่งบางอย่างนะครับที่มีค่าสำหรับตัวคุณเก็บเอาไว้เพื่อในอนาคตเป็นเงินเป็นทองให้เราได้อย่างเช่นทองคำแบบนี้นะครับใครที่มองอยู่ผมว่ามองในแนวนี้ดีกว่านะครับแต่ห้ามเล่นเหรียญดิจิทัลนะครับขอย้ำนะครับว่าไม่เหมาะนะครับส่วนงานประเภทอื่นๆนะครับก็จริงๆแล้วอย่างที่บอกฮะปีฉลูพักไว้ก่อนนะครับระวังนะครับส่วนในเรื่องของความรักนะครับต้องบอกแบบนี้ฮะว่ามีโอกาสเปลี่ยนตัวได้เช่นกันใครนะฮะที่มีความรักอยู่นะครับ เฮ้ยเหนื่อยนะครับบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงนะฮะมีอยู่สองแบบครับหนึ่งเลิกราอย่างเด็ดขาดเปลี่ยนแน่นอนนะครับกับอีกประเภทหนึ่งครับถ้าคุณยังต้องการ keep relation อันนี้นะครับอยากจะพัฒนานะฮะ ต้องเดินทางครับไม่อยู่ในถิ่นเกิดครับไปที่ไกลๆครับต่างคนต่างไปทำงานหรือหาอะไรเสริมทำให้เวลากับตัวเองมากในช่วงเดือนนี้นะครับฉะนั้นจะได้รอดพ้นไปได้นั่นเองนะครับให้ระวังระวังกันนิดนึงครับใครที่ไม่มีแฟนอยากมีแฟนต่างชาติถือเป็นสิ่งที่ดีนะครับไปเที่ยวต่างจังหวัดไกลๆต่างประเทศมีโอกาสมีคู่ได้ครับแล้วจะค้นพบบางคนนะครับผมแนะนำว่าไม่ใช่คนประเภทชาติเดียวกันเพศเดียวกันให้ลองคิดดูครับ ในเรื่องของสุขภาพนะครับผมจะแบ่งออกเป็นอย่างนี้นะในสองกลุ่มแล้วกันนะครับกลุ่มแรกเนี่ยให้ระวังเรื่องของระบบท้องนะครับเกี่ยวกับการย่อยนะฮะเป็นสิ่งที่อันตรายมากๆนะครับก็ให้ระวังไว้นิดนึงอาจจะท้องอืดท้องเฟ้อท้องอะไรอย่างเงี้ยลองหาโปรไบโอติกหรืออะไรมาทานดูนะครับเพื่อปรับสมดุลร่างกายนะครับส่วนอีกประเภทนึงนะครับที่คนจะเป็นกันนะฮะก็อย่างที่บอกครับว่ายังมีเกี่ยวกับโรคเม็ดซีสที่แอบแฝงอยู่อาจจะผุดขึ้นมา อันนี้ลองหมั่นตรวจนะครับให้ระวังกันนิดหนึ่งแล้วกันนะครับหรือรับประทานของที่สะอาดนะครับแล้วต้องสุกนะครับพวกปลาดิบอะไรเงี้ยให้ละทิ้งช่วงนี้อาจจะไม่เหมาะครับ การเสริมดวงนะครับผมแนะนำให้ไหว้เจ้าแม่กวนอิมนะครับปรางไหนก็ได้ครับขอพรท่านนะครับในเรื่องของความเมตตานะครับในการที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะฮะให้ไปในทางที่ดีครับเสริมดวงได้ครับคราวนี้เนี่ยถ้าใครอยากเสริมดวงต่อสามารถทำบุญทำทานกับเด็กเล็กได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญฮะลองหาดูครับ ปีขานนะครับการงานการเงินนะฮะมันจะเล็งไปที่คนที่มีบุญคุณกับเรานะครับหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างานนะครับคุณพ่อคุณแม่หรือบุคคลที่โตกว่าจะสนับสนุนคุณในเรื่องของงานได้อย่างดี ฉะนั้นเนี่ยคุณต้องเข้าไปหาเขาขอโอกาสเขานะครับ แล้วก็พูดกันตรงๆเลยครับว่าคุณต้องการทำอะไรนะครับ ให้เขาสนับสนุนคุณ เขาอาจจะว่าคุณก่อนนะครับ แต่บอกเลยว่าเดี๋ยวคุณก็จะได้สิ่งดีๆกลับมาอย่างแน่นอน ฉะนั้นการทำงานเนี่ยนะครับ เงินเนี่ยนะครับก็จะได้จากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นหลักนะครับ ฉะนั้นใครจะขายของประเภทไหนก็ตามนะครับ ถ้าเป็นของสุขภาพขายได้นะครับ เกี่ยวกับการเงินก็ได้นะครับ เกี่ยวกับแฟชั่นเสื้อผ้ายังได้อยู่นะครับ ก็ให้เน้นไปที่ด้านของผู้ใหญ่ด้านวัยทำงานเป็นหลักไปนะครับ คือขอให้ขายคนอายุมากกว่าแล้วจะดีครับ ในเรื่องของความรักก็เช่นกันนะครับ ใครที่ยังไม่มีแฟนนะฮะ คนโตกว่าจะมา support ชีวิตคุณได้ ผมไม่ได้พูดถึงแค่ว่าทัศนคตินะฮะ หมายถึงทั้งอายุด้วยนะครับ ที่โตกว่าจริงๆนะครับ ลองดูครับ มองได้ใครที่ชอบกินเด็กหรือชอบเด็กอยู่ให้เดือนนี้พักไปก่อน เหล่านี้เนี่ยจะทำให้ชีวิตคุณมีความสุขได้อย่างดีเลยครับ สำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้ว ถ้าโตกว่าอยู่แล้ว ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ หาอะไรเรียนรู้เพิ่มเสริมกันนะฮะ อย่าหยุดนิ่งครับ ใฝ่หาความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยละครับ เรื่องของสุขภาพยังไม่น่าห่วงมากนะครับ ไปได้ดีอยู่นะฮะ ยังโอเคอยู่นะครับ ก็ระวังเกี่ยวกับพวกเส้นประสาทละกันนะฮะ พวกอารมณ์ความเครียดอะไรประมาณนี้นะครับก็อย่าให้ทำงานหนักเกินไปพักผ่อนให้เพียงพอ เพราะว่าถ้าคุณพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับ เดี๋ยวมันจะมีโรคอื่นๆตามมา ผมว่ามันไม่ได้ห่วงมาก ถ้าคุณพักผ่อนเพียงพอ มันช่วงนี้อาจจะยังไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์คุณนะครับ ให้คุณประหลาดใจนะครับ ฉะนั้นผมก็ไม่ได้มองนะครับว่ามันเป็นเรื่องแย่นะครับ ถือว่าโดยรวมอย่าดื้อนะครับ แล้วจะดีครับ คนปีนี้นะครับ สำหรับใครนะครับที่ต้องการเสริมดวงด้วยความรวดเร็วนะครับ ผมอยากให้ไปไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือครับ เทพไฉซิงนะครับเทพแห่งโชคลาภนะครับ ปรางหนึ่งก็คือศาลเจ้าพ่อเสือนะครับ ไปไหว้เสริมดวงชะตาจะได้เร็วขึ้นมากๆครับในเดือนนี้ครับ สิ่งที่คุณอยากทำอยากขออยากอะไรจะได้อย่างแน่นอนครับ แต่ที่สำคัญนะครับ ถ้าคุณอยากขออะไรใครบุญต้องถึงแล้วต้องเป็นคนที่มีจิตใจดีจริงๆนะครับ ปีเถาะครับราบรื่นดีมากๆนะครับ โดยรวมนะฮะ การงานการเงินต้องบอกว่าดีมากๆ คุณต้องทำต่อไปทำไปยาวๆนะครับ การงานการเงินจะไหลลื่นแล้วคุณก็จะได้นะครับ อาชีพที่เน้นนะฮะ ต้องบอกเลยว่าเป็นธุรกิจเกี่ยวกับไม้เฟอร์นิเจอร์นะครับ ถ้าเป็นบ้านเนี่ยต้องบอกเลยว่าหินดินทรายได้ไหมก็ก็ยังพอได้อยู่นะ เอาเป็นว่าผมพูดเลยอสังหาได้อยู่นะครับ ฉะนั้นทำไปเลย อสังหาทำไปแล้วเนี่ยจะมีคนมาเช่ามาอะไรดีมากๆนะฮะ แล้วก็ เสื้อผ้าก็ยังได้นะ ถ้าเป็นแนวนี้นะครับ เครื่องเขียน อ่า เครื่องเขียนเนี่ยบอกเลยว่า paper นะครับ ขายดีแน่ กระดาษเนี่ยขายดีแน่เลยครับ ใครที่ขายอยู่ก็ทำต่อไปนะฮะ ส่วนใครที่ยังไม่ลงทุนนะฮะ แต่เป็นคนปีเถาะนะครับ ลงทุนได้นะครับ เล็กๆน้อยๆครับ ปั๊มไปเลยครับ เดี๋ยวมันดีครับ มันจะพุ่งเร็วมาก ขึ้นอยู่ว่าคุณมีทุนเท่าไหร่นั่นเองนะครับความรักนะครับ เอ่อ ใครที่ยังไม่มีแฟน ก็มีโอกาสเจอคนเก่าๆนะครับ แล้วกลับมา รักกันได้นะครับหรือว่านะครับไปสถานที่ที่คุณเคยไปนะครับแล้วก็นึกถึงความทรงจำอะไรไม่รู้ของคุณหรือบังเอิญก็ได้อะเอาให้บังเอิญเลยเดี๋ยวคุณจะเจอครับเนื้อคู่คุณอยู่ไม่ไกลครับอยู่แถวนั้นนะครับสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วก็ไม่ใช่ปัญหาเลยฮะราบรื่นมากๆนะครับชวนกันไปเที่ยวแฮปปี้มีความสุขครับแค่อย่าเครียดเท่านั้นเองเอาชิลๆครับบอกเลยว่าดีหมดเลยครับ สุขภาพนะครับระวังเรื่องของความเครียดเรื่องเส้นประสาทนะครับหลายๆคนนะฮะจะผมร่วงครับก็ฉะนั้นใช้แชมพูที่มันออร์แกนิกนิดนึงนะฮะเป็นห่วงนะครับเรื่องหัวล้านนะฮะอันนี้บอกเลยระวังนะครับระวังมากๆอันนี้ผมเตือนเลยนะฮะว่าคนปีเถาะครับระวังจริงๆนะฮะแล้วก็เรื่องเส้นประสาทนิ้วมือไม้อ่อนแรงนะครับก็กินอาจจะต้องกินยาบำรุงนิดนึงนะครับผม การเสริมดวงครับผมอยากให้เสริมดวงนะครับเป็นองค์พระสังกัจจายครับกราบไหว้แบบจริงจังนะครับลองแบบจริงจังดูในเดือนนี้นะฮะเดี๋ยวสิ่งดีๆมันจะกลับมาจริงๆนะครับลองดูครับ ปีมะโรงครับการงานการเงินก็มีคนมาจุกจิกเราหัวหน้างานเราเพื่อนเรามาจุกจิกเราให้ทำโน่นทำนี่ให้หรือทำอะไรก็มีการโต้เถียงกันแต่โดยรวมไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่โอเคนะฮะทำต่อไปครับลงทุนลงทุนได้ครับไม่ได้มีปัญหาแต่ว่าให้ลงทุนนิดเดียวนะครับอย่าลงทุนเยอะครับก็ยังเตือนอยู่นะครับใครทำอยู่โปรเจกต์อยู่ก็ชะลอไว้นิดนึงชะลอสักนิดนึงก็คงไม่ทำให้คุณเสียหายถูกไหมครับ โดยรวมทั้งหมดเนี่ยถ้าให้ผมมองนะอาชีพอะไรก็ได้ถ้าคุณเดินทางอยู่อาจจะเป็นตำแหน่งงานนะครับที่ต้องเดินทางถือเป็นสิ่งที่ดีคุณจะไปเก็บเงินได้กลับมาได้นะครับฉะนั้นเนี่ยใครมีเพื่อนมีลูกน้องแบบนี้นะครับใกล้ชิดไว้เลยฮะจะดีมากๆนะครับอ๋อแล้วผมแถมให้นิดนึงนะฮะบริเวณที่คุณจะได้เงินนะครับเป็นตึกหรือเป็นอาคารใหญ่นะครับถ้าคุณทำธุรกิจในบริเวณแบบนี้หรือว่าสร้างแบบนี้ทำเงินให้คุณได้ค่อนข้างจะมากเลยล่ะครับเรามาพูดถึงความรักกันดีกว่าคนที่ยังไม่มีคู่นะครับต้องบอกเลยว่าความรักเนี่ยจะเกิดขึ้นได้นะฮะจะแนวแบบผิวขาวๆหน่อยจะเข้ามาสู่คุณมากกว่าชาติเดียวกันได้เพศเดียวกันก็ได้นะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแต่ถามว่าต่างชาติดีไหมนะครับต่างชาติเนี่ยให้รอไว้ก่อนอืมอาจจะแบบว่ามองๆกันไว้แต่เดือนนี้อย่าเพิ่งทำอะไรคือเดือนนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าไม่ใช่คนผิวออกจะขาวอย่าไปรุกไม่ค่อยดีนะครับใครที่มีแฟนอยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่เนี่ยนะครับดีนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ปัญหาเดิมๆจุกจิกนะครับแต่ถ้าคุณมีแฟนอยู่แล้วแล้วเป็นผิวออกค่อนข้างขาวคนนั้นเนี่ยจะนำโชคมาให้คุณนั่นเองอ่านะครับ ในเรื่องของสุขภาพครับจริงๆแล้วต้องบอกว่าระวังเรื่องช่องท้องอีกแล้วนะฮะลำไส้ระบบเนี่ยหนักมากๆนะครับกินอะไรก็ระวังนิดนึงแล้วกันมันแปรปรวนได้ง่ายท้องอืดท้องผูกท้องเสียท้องทุกอย่างลำไส้มีปัญหาหมดเลยครับให้ระวังเอาไว้นะครับ การไหว้เสริมดวงนะครับลองหาดูนะฮะองค์เจ้าแม่ทับทิมที่ผมเคยพูดอยู่เรื่อยๆนะครับเหมาะมากๆในช่วงนี้กราบไหว้บูชาท่านอันดับแรกขอเรื่องงานนะครับแล้วเรื่องอื่นๆก็ขอได้นะฮะแต่เน้นเรื่องงานก็ได้เรื่องความรักก็ได้การเดินทางดีหมดเลยครับ ปีมะเสงครับ การงานการเงินเหนื่อยมากๆครับ เหนื่อยสุดๆไปเลยฮะ ยิ่งถ้าคุณมีการเดินทางนะครับ ไปใกล้ไปไกล ถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อยนะครับ แต่สุดท้ายคุณก็จะได้เปรียบอยู่ดี หมายว่าการงานการเงิน คุณก็มีโอกาสได้ถือว่าเยอะนะครับ ไม่น้อยเลยฮะ ไม่ว่าจะเป็นการต่อราคาใครนะครับ หรือทำอะไรนะครับ คุณก็จะมีโอกาสที่จะจบงานได้ดีมาก ฉะนั้นผมบอกเลยครับ คุณทำราคานะครับ หรือเสนองานใครในเดือนนี้นะครับ รีบให้จบนะครับ คุณจะได้ผลตอบแทนที่เยอะกว่าปกติมากๆเลยครับถ้าคุณเอาอยู่นะครับ เดือนนี้จะส่งผลต่อเดือนต่อๆไป คุณก็จะได้อะไรเติบโตมาเต็มไปหมดเลยครับ ผมก็จะเน้นนะครับ เกี่ยวกับใครที่ขายอุปกรณ์เกี่ยวกับพลังงานแล้วกัน ไฟฟ้า อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆนะครับ อินเทอร์เน็ตนะครับ คอมพิวเตอร์นะครับ ดีมากๆครับ พวกนี้บอกเลยว่ามีโอกาสแจ็คพอตเหมือนถูกหวยครับ เจอลูกค้าเด็ดๆนะครับ ฉะนั้นคุณต้องพร้อมนะครับ ในการเก็บประสบการณ์ของคุณไว้ก่อน ถ้าคุณถนัดด้านพวกนี้บอกเลยว่าเป็นต่อมากๆเลยละครับ ความรักนะครับของคนปีมะเส็งนะฮะ บอกเลยครับว่าต้องเป็นคนเพศตรงข้ามกันเท่านั้นนะครับ ถือว่าจะดีนะครับ ตัวเล็กๆหน่อยนึงนะฮะ แต่ว่าใจกว้างใจใหญ่นะครับ ก็ระวังนิดนึงว่าคู่ของคุณน่ะอาจจะเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นอยู่บ้าง หรือตัวคุณเองด้วยนะฮะ ก็อาจจะเป็นคนประเภทเหมือนคุณเลยครับ คล้ายคุณมาก ช่วงนี้ใครที่ยังไม่มีแฟนนะครับ คุณชอบไม่ชอบอยู่ที่ตัวคุณแล้วครับ ว่าคุณจะชอบไหม ถ้าคุณเจออีกคนหนึ่งที่เหมือนคุณสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวคุณเองนะครับ จะสร้างปัญหา เพราะคุณจะไปจุกจิกคนอื่นเขา ฉะนั้นคนปีมะเส็งครับ ฟังเขาบ้างนะครับ อย่าเอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่ครับ แค่นั้นพอครับ ความรักเจอแบบนี้แหละครับ คนปีมะเส็งนะครับ ในเรื่องของสุขภาพให้ระวังหนักไว้เลยนะครับ ในเรื่องของโรคระบบไหลเวียนของโลหิตอย่างเงี้ยครับ เช็คนิดนึงนะฮะ เลือดลมอะไรอย่างเงี้ย ระวังเป็นลมได้นะครับ มันมีโอกาสสูงมากๆครับ ฉะนั้นอย่าใช้อารมณ์เป็นหลักนะครับ การเสริมดวงเนี่ยให้ไหว้องค์เทพเฮ่งเจียนั่นเองนะฮะ การงานการเงินคุณจะแบบก้าวกระโดด ใครเจออะไรที่ไม่ดีก็จะก้าวกระโดดหลบได้ด้วยนะนะครับ ลองหาดูครับ ปีมะเมียต้องบอกว่าในเรื่องของการงานการเงินเนี่ยมันเข้ามาอยู่แล้วนะฮะ ในช่วงนี้ถือว่าดีมากๆเลย ทำอะไรก็ดีไปหมดเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าต่อให้คุณเป็นคนขี้เกียจนะครับ ไม่อยากทำเดี๋ยวก็ได้ทำ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบทำอยู่แล้ว เดี๋ยวก็ได้ยิ่งทำมากขึ้นในสิ่งที่คุณอยากจะทำผมมองว่าการทำธุรกิจเกี่ยวกับเพศเดียวกันนะครับ ใกล้เคียงกันก็เป็นสิ่งที่ดีกว่านะครับ ฉะนั้นใครทำธุรกิจที่ขายของประเภทเดียวกันกับหรือที่คุณชอบนะครับ จะดีมากๆเลยนะครับ ในเรื่องของความรักนะครับ ก็ยังยืนยันฮะว่าคุณต้องเจอแน่นอนนะครับ เจอคนที่เหมาะนะครับกับคุณในเดือนนี้อาจจะโดนเพื่อนนำพาให้ใครนำพามาหรือว่าเดินบังเอิญไปเจอนะครับ อาจจะมีใครแนะนำมาหรือคุณทำงานอะไรแล้ว ต้องมาเจอกันประชุมกันหรือต้องเจอกันแบบนี้นะครับ เป็นเวรเป็นกรรมกันเลยอะเป็นกรรมดีแล้วกันนะ ถือเป็นสิ่งที่ดีดีกว่า ว่าจะได้เจอกัน ฉะนั้นถ้าคุณจบกันได้ จีบกันติดในเดือนนี้เนี่ย ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ สุขภาพให้ระวังศีรษะนะครับ ระวังฝ่าเท้านิ้วมือนะครับ นิดนึงนะครับ แล้วก็ระวังตรวจพวกดีกับตับอะไรเงี้ยตรวจหน่อยนะครับ อาจจะมีปัญหาได้ครับ การเสริมดวงครับ ผมแนะนำให้เสริมดวงด้วยเทพกวนอูนะครับ เป็นสิ่งที่ดีมาก ฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเสริมเทพกวนอูเนี่ยคุณก็ต้องเป็นคนที่มั่นคงซื่อตรงนะครับ แล้วเป็นคนดีมากๆนะครับ ถึงจะสำลิดผลครับ ปีมะแม่บอกเลยว่าเป็นเดือนของตัวเองนะครับ แต่นะครับคนที่อยู่ในเกิดปีนี้ในเดือนนี้ต้องมีความพยายามด้วยตัวคุณเอง ฉะนั้นการงานการเงินทั้งหมดเนี่ยจะดีจะร้ายเนี่ยอยู่ที่ตัวคุณ ถ้าคุณคิดดีทำดีพยายามดีทุกอย่างดีก็จะดี แต่ถ้าคุณไม่ก็จะไม่นะครับ ฉะนั้นบอกเลยว่าเดือนนี้เป็นเดือนสั่งได้ของคุณเลยนะ ใครทำธุรกิจอยู่แล้วนะครับ บอกเลยว่าดีมากๆ ถ้าเป็นธุรกิจเกี่ยวกับทางน้ำนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จะกระตุ้นให้คุณทำได้ดีคำถามคือแล้วคุณจะทำไหม จะพยายามไหมนะครับ ผมพูดโดยรวมเลยนะว่าทุกงานเนี่ยมันจะเสริมคุณทั้งหมดเลย ฉะนั้นคุณพยายามไหมลองดูนะครับ ในเรื่องของความรักนะครับ เพศเดียวกันมาแรงมากๆ ชอบเหมือนกัน ไปเหมือนกัน กินเหมือนกัน มาแรงมากๆ แล้วก็เหมาะที่จะเป็นคนชาติเดียวกันด้วย ถิ่นกำเนิดเดียวกัน อะไรที่ใช้คำว่าเดียวกันหรือคล้ายกันเหมือนกัน แบบนี้แหละครับ มันจะเข้ามาแล้วมันจะดี เปิดใจฮะ มองคนดูแบบนี้นะครับ ถ้าใครที่เป็นแนวเพศเดียวกัน ถือว่าดีมากๆ ใครที่ยังไม่มีแฟนนะครับ ก็แบบนี้ครับ ถ้าถ้าใครอยากหาเพศตรงข้าม ให้พักไว้ก่อนนะครับ แล้วใครที่มีแฟนอยู่แล้ว แต่งงานแล้วหรือมีแฟนแล้ว หมายความว่าให้ทำในสิ่งที่ชอบเหมือนกันนะครับ ในเดือนนี้ทำเยอะๆ ทำบ่อยๆ จะเสริมคุณดีมากๆ ใช้สีเหมือนกัน ใช้ของเหมือนกัน แต่งคู่กันอะไรก็ได้ที่เหมือนกันจะดีมากๆเลยครับ ในเรื่องของสุขภาพนะครับ ให้ระวังเรื่องดวงตานะครับ ระวังเรื่องระบบทางเดินอาหารนะครับ น้ำต่างๆในร่างกายครับ นี่คือเรื่องหลักๆที่ต้องระวัง เพราะว่าก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงอยู่นะครับ การเสริมดวงนะครับ เสริมได้หลายองค์มากๆนะครับ แต่อยากให้ทำบุญทำทานกับผู้หลักผู้ใหญ่คนแก่คนเฒ่าจะดีมากๆ บุญเหล่านั้นจะมาเสริมคุณให้ชีวิตคุณดียิ่งขึ้นเลยล่ะครับ ปีวอกครับเป็นปีที่เหนื่อยนะครับ มีการประทะของพลังอยู่นะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็การทำธุรกิจการงานนะครับ ถึงแม้ว่าเราเนี่ยนะครับจะเป็นคนที่เดินทางบ่อยนะครับ มีความคิดอะไรปุ๊บปั๊บนะครับ อยากทำอะไรเนี่ยเบรกไว้นิดนึงนะฮะ ระวังหกล้มได้นะครับ ระวังคิดอะไรไปทำอะไรเกี่ยวกับการงานมีการสะดุดได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่ามีงานหน้าที่ที่ต้องเข้ามา ถือว่าเยอะอยู่นะครับ แต่ว่าคุณก็จะสามารถ control ได้นะในตัวคุณเองนะฮะ มีความสามารถอยู่แล้วนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเสียเงินนะครับ ฉะนั้นให้มองระวังดีๆนะครับ แล้วทำยังไงล่ะถึงจะได้เงินนะครับ ก็ให้คุณช่วยเหลือคนอื่นก่อน ไม่หวังผลครับ หรือหวังผลก็ได้อะ ผมว่าคุณต้องหวังผลนั่นแหละ แต่ช่วยไปก่อน แล้วจะดีมากๆ อาชีพที่เกี่ยวกับ medical นะครับ เกี่ยวกับยา เกี่ยวกับอาหารเสริมนะครับ การเดินทางที่ไปช่วยงานบริการต่างๆนะครับ งานเอ่อเก็บกวาดยังได้เลยถ้าคุณช่วยเขานะฮะแล้วเขาต้องการความช่วยเหลือกับเขามากๆไม่ใช่ว่าเขาไม่ต้องการนะแล้วคุณไปช่วยเขาแบบนี้จะไม่ได้ผมขอใช้คำนี้กันใช้ว่างานบริการเป็นหลักการช่วยเหลือเป็นหลักการเดินทางไปช่วยเหลือเขาเป็นหลักถ้าคุณยอมก่อนหรือว่ายอมเขาสักนิดนึงนะคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเสียเปรียบนะครับไม่อยากยอมแต่บอกเลยว่ามันจะส่งผลให้คุณเนี่ยในอนาคตเนี่ยกลับมามากกว่าเดิมหลายเท่าเลยดีมากๆฉะนั้นคนปีวอกนะครับคิดดีๆนะครับยอมก่อนนะฮะในเรื่องของความรักนะครับแน่นอนครับคนที่ยังไม่มีแฟนนะครับต้องทุ่มเทครับตามเอาใจครับเป็นสายเปย์ก็ได้ถ้าไม่เปย์ก็ต้องใช้แรงกายแรงใจในการ take care มากๆมากๆมากๆนะครับหลายเท่าเลยถึงจะดีนะครับแต่คุณก็จะเหนื่อยมากๆเลยนะครับคุณเลือกเอาเองเลยคุณจะเอาแบบไหนเพศไหนก็ได้อายุเท่าไหร่ก็ได้แต่ขอเป็นคนที่ไม่ง่ายสำหรับคุณแล้วกันเหมาะมากๆเลยลองดูแบบยากๆเลยจะดีกว่ายิ่งยากยิ่งดีนะครับ สุขภาพนะให้ระวังเลยครับเรื่องระบบหายใจครับเป็นลมหมดสตินะครับวูบดับโอกาสสูงมากนะฮะก็ถือว่าลองหมั่นตรวจสุขภาพแล้วกันนะฮะแค่เตือนๆกันไว้นะครับมีโอกาสเท่านั้นเองครับ การเสริมดวงครับต้องบอกว่าเป็นการเสริมดวงที่ดีนะฮะในการทำบุญทำทาน เยอะๆครับกับใครยังไงก็ได้ทำทานเยอะๆครับจะเสริมคุณในอนาคตนะครับก่อนที่ทำทานกับใครนะครับทำด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์นะครับ ปีระกาครับบอกเลยว่าเดือนนี้การงานการเงินเสียเปรียบนะครับผมแนะนำนะครับให้ทำเกี่ยวกับการเดินทางรถยนต์เพชรพลอยทองคำนะครับถือว่าเป็นสิ่งดีมากๆเครื่องประดับต่างๆมีโอกาสเติบโตได้นะครับถ้าเป็นอย่างอื่นก็เหนื่อยหน่อยนะครับให้ระวังกันนิดนึงครับจะมีเรื่องจุกจิกเข้ามาไม่หยุดนะครับเดือนนี้ใครทำแนวนี้ก็ให้แนะนำให้ทำต่อไปครับใครมองหาอยู่ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับไม่ต้องขยายเยอะนะครับทำค่อยๆทำเท่าที่ทำได้ ความรักครับต้องบอกว่ามีโอกาสตกถังข้าวสารครับเราต้องเป็นฝ่ายรับมากกว่ารุกครับทำยังไงก็ได้ให้เขามาจีบเข้าหาคุณก่อนถือว่าเป็นสิ่งที่ดีถ้าคุณไปจีบเขาก่อนเนี่ยโอกาสบอกเลยว่ามันก็น้อยครับทำยังไงก็ได้ให้เขาเปิดฉากคุยกับคุณก่อนเป็นการท้าทายดีนะครับสำหรับคนปีละกานะครับถ้าคุณทำได้นะถือว่าจะดีมากๆครับเพอร์เฟกต์มากๆนะครับส่วนอายุเท่าไหร่ยังไงนะฮะยังไงก็ได้ครับไม่เกี่ยงครับเพศไหนก็ได้ครับขอแค่คุณชอบแล้วคุณให้เขาจีบคุณก่อนครับสุขภาพนะครับระวังเรื่องหัวใจครับลำไส้เล็กครับเกี่ยวกับปอดนะครับไว้นิดหนึ่งครับลองตรวจดูหน่อยนะฮะระวังไว้หน่อยนะครับ เทพที่เหมาะนะครับผมให้ไหว้ไฉสิงเอี้ยเลยขอเงินขอโชคลาภเลยครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆก็ลองศึกษากันนิดนึงนะครับว่าไฉสิงเอี้ยมีกี่ปรางนะครับก็มีทั้งบู๊ทั้งบุญนะครับก็ขอให้หมดเลยครับใครก็ได้นะฮะบอกเลยว่าดีมากๆปีจอครับถือว่าเป็นปีที่ ไม่แย่นะครับไม่ดีมากแต่แอบมีอะไรภูมิใจอยู่นิดๆนะครับสำหรับคนที่ทำธุรกิจเนี่ยต้องบอกว่ามีลูกค้าเก่าสนับสนุนเรานะครับโดยแบบอืมหรือว่าเราดีลงานเอาไว้นะฮะเยอะก็จะกลับมาดีมากๆเลยนะครับ เออในเรื่องของการงานการเงินเนี่ยผมว่าจะเน้นนะฮะไปเรื่องของการขายของเก่าก็ได้นะครับหรือว่าทำอะไรที่ทำอยู่แล้วก็ได้นะฮะใครที่ทำของรีไซเคิลของมือสองในช่วงนี้อยากขายถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับลองมองมองดูผมว่าเหมาะมากๆเลยนะครับ ในเรื่องของคนรักนะครับจะมีอยู่เรื่อยๆจะเป็นความรักแบบรักเก่านะครับแต่เก่าไม่มากนะครับไม่เกินห้าปีประมาณนี้นะฮะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับใครที่มีคนมาคุยกับเราถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากคนที่ยังไม่มีแฟนครับไม่ได้คุยกับใครเลยมาห้าปีโอ้โหนะครับเอาแบบนี้ครับคนไหนชอบของวินเทจของมือสองนะครับต้องเป็นของสะสมแบบพิเศษด้วยนะครับใครเขาสะสมอะไรอยู่นะฮะลองถามดูครับ คนนั้นน่ะเหมาะกับคุณในช่วงนี้มากๆเลยแหละครับ สุขภาพครับช่วงนี้ก็อาจจะมีของเม็ดไขมันในระหว่างลำตัวนะฮะลองให้ตรวจสอบดูแล้วกันนะครับทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะครับ อาจจะไม่อันตราย แต่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับในเรื่องของอื่นๆนะฮะก็ระวังแค่โรคเกี่ยวกับหัวใจนิดนึงนะครับการไหลเวียนของระบบเลือดนิดเดียวครับ ในเรื่องของการเสริมดวงนะฮะผมอยากให้ไหว้เป่ากงหรือเป่าบุญจิ้นนั่นเองนะฮะถามว่าทำไมนะครับก็ อยากให้คุณรักษาสัจจะวาจาทำงานแบบซื่อตรงนะครับแล้วทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นความรักการงานการเงินธุรกิจจะซื่อตรงกับคุณนะครับในเดือนนี้ เหมาะมากๆจริงๆนะฮะลองดูครับ ปีคุณต้องบอกว่าการงานการเงินเป็นไปได้ด้วยดีนะครับฉะนั้นคุณเดินทางนะครับคิดโปรเจกต์ใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆถือว่าเป็นสิ่งที่ดีหมดนะฮะถามว่าต้องเน้นไปเรื่องอะไรไหมนะครับก็ขอให้เริ่มธุรกิจละกันสิ่งที่คุณคิดนะฮะเริ่มต้นก่อนแล้วคุณทำนะครับมันจะจบด้วยดีแล้วก็สวยมากๆเลยฉะนั้นคนปีกุลก็ทำได้เดินทางได้ต่างประเทศได้ใกล้ไกลได้นะครับแต่ไม่อยากให้อยู่กับที่ดีกว่าไม่อยากให้คุณนั่งเบื่อทั้งวันออกไปหาอะไรทำไปเก็ตไอเดียไปเอาความคิดอะไรใหม่ๆมาพัฒนาแล้วทำแล้วมันจะดีครับในเดือนนี้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีแฟนนะครับแล้วอยากหาแฟนนะครับแฟนเนี่ยนะครับของคนปีกุลนะฮะอาจจะออกโทนผิวสองสีได้นะครับถ้าเป็นลักษณะของผิวสองสีนะครับ แล้วก็ไม่อ้วนนะครับนะครับจะตัวอาจจะผอมเลยก็ได้นะฮะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับเป็นคนที่เหมาะกับคุณในช่วงนี้นะครับสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วครับก็ให้ระวังละกันนะครับเรื่องการที่แฟนเราจะผอมลงนะครับจะอะไรขึ้นจะหุ่นสวยขึ้นนะครับผิวอาจจะดูน่าดึงดูดมากขึ้นนะครับฉะนั้นก็เตรียมตัวห่วงไว้ได้เลยนะครับลองมองดูดีๆครับรับรองว่าหาไม่ยากครับ ในเรื่องของสุขภาพครับก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรเท่าไหร่นะครับให้ระวังในเรื่องของแค่ความเครียดละกันคือผมมาเน้นย้ำเรื่องความเครียดมากๆเพราะช่วงนี้นะฮะทุกดาวทุกเดือนมันมาส่องนะครับทำให้คุณเนี่ยเครียดหรือมองอะไรที่ผิดพลาดไปโดยที่ไม่ตั้งใจนะครับฉะนั้นใจเย็นๆนะครับ เทพนะครับที่แนะนำนะครับแนะนำให้ไหว้เทพกวนอูเฮ่งเจียนะครับคู่กันไปเลยนะครับแต่ถ้าเสริมได้ฮะหาเด็กนาจาครับมาช่วยอีกแรงครับจะทำให้งานที่คุณมันติดขัดนะฮะหรืออะไรที่มันติดขัดก็แล้วแต่เรื่องอื่นก็ได้มันจะโฟลว์นะครับจะทำไปได้อย่างดีครับนี่คำทำนายทั้งหมดนะครับสิบสองปีเกิดประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับถ้าใครมีอะไรแนะนำก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ครับมีอะไรติชมกันได้หรือแอดมาที่ ไลน์ ได้ครับ แอท มายแซปปิ้ง ครับสวัสดีครับ